การกระทำเชิงตรรกะ บนภาพเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มก็คือกลุ่มที่หนึ่ง unary นะครับ operation ก็คือตัวกระทำเพียงค่าเดียวกระทำในกลุ่มนั้นอย่างเช่นพวก not หรือการเลื่อนบิตอะไรต่างๆเราจะใช้ภาพ input เข้ามาเพียงภาพเดียวนะครับส่วน binary operation ก็คือจะต้องใช้สองภาพเพื่อมาทำอะไรเพื่อมาทำ and หรือ NAND or หรือ XOR นะครับ กลุ่มนี้จึงชื่อว่า binary operation นะครับ อันนี้ทบทวนนิดนึงนะครับการกระทำ not หรือการกระทำ invert สามารถกระทำได้ทั้งภาพขาวดำและภาพโทนสีเทานะครับ โดยภาพผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นภาพ negative นะครับเพราะว่าเดิมศูนย์จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งจะกลายเป็นศูนย์ ภาพสีก็ให้ใช้สูตรข้างล่างนี้นะครับ ในแต่ละ plane Q คือภาพผลลัพธ์ที่ตำแหน่ง ij คอลัมน์ row นั้นๆจะมีค่าเท่ากับเอาค่าคงที่สองห้าห้าตั้งลบด้วย ค่าพิกเซลของภาพ ต้นฉบับ นะครับ P นี่จะเป็นภาพปกตินะครับส่วน Q เนี่ยจะเป็นภาพ negative ถ้าไม่ตั้งแบบนี้เราก็ใช้ not ไปเลย การกระทำ and ก็จะเห็นว่าพิกเซลศูนย์เจอพิกเซลศูนย์จะได้ผลลัพธ์เป็นศูนย์มา and กันแล้วนะครับศูนย์ and กับหนึ่งได้ศูนย์ หนึ่ง and กับศูนย์ได้ศูนย์มีหนึ่งกับหนึ่งเท่านั้น and กันได้หนึ่ง แต่ถ้าเป็น NAND เติม not เข้าไป ก็จะเห็นว่าผลลัพธ์มันจะตรงกันข้ามกับ and นะครับก็คือสามตัวข้างบนเป็นหนึ่ง และข้างล่างหนึ่งตัวจะ NAND ก็จะกลายเป็นศูนย์ทำ OR หรือ XOR ก็จะเห็นว่าถ้าบิตใดบิตหนึ่ง เป็นหนึ่งมันก็จะให้ผลลัพธ์การ OR เป็นหนึ่ง ส่วน not OR ก็จะตรงกันข้ามกับ OR นะครับก็คือ เอ่อเป็นหนึ่งที่การกระทำแรกแล้วก็เป็นศูนย์ที่การกระทำที่เหลืออีกสามตัว นะครับ การกระทำ X O R exclusive O R ก็คือถ้าเหมือนกันเนี่ยจะไม่เอามาผลลัพธ์จะเป็นศูนย์อย่างเช่นบิต A เป็นศูนย์บิต B เป็นศูนย์ X O R กันได้ศูนย์บิต A เป็นหนึ่งบิต B เป็นหนึ่งเหมือนกันอย่างนี้มันจะได้ผลการ X O R นี่เป็นศูนย์เฉพาะบิตที่ A หรือ B ไม่เหมือนกันอย่างเช่น A เป็นศูนย์ B เป็นหนึ่งมันจะได้หนึ่งหรือกลับกันถ้า A เป็นหนึ่ง B เป็นศูนย์มันจะได้หนึ่งนะครับก็คือหาสิ่งที่ไม่เหมือนกันคราวนี้จะรวมจะรวมตัวอย่างทั้งหมดนี่เลยนะครับเข้าด้วยกันกลายเป็นตัวอย่างที่สิบเอ็ดนะครับก็ไปที่ Microsoft Visual Studio Code นะครับที่โฟลเดอร์ส่วนตัวก็คลิก New File แล้วก็ตั้งชื่อไฟล์ dip exam หนึ่งหนึ่งนะครับ underscore logic operation จุด py รวมเลยนะครับ logic แล้วก็ operation O P E R A T I O N S มี operation ทั้งหมดที่อธิบายมาเนี่ยรวมกันในหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับ แล้วก็เคาะ enter อ่าเคาะ enter อ่าคราวนี้ถามว่ามันไปเหมือนกับตัวอย่างไหน ก็ต้องดูตัวอย่างที่อ่าเป็นภาพ grayscale แต่จริงๆแล้วเราเราจะแปลงภาพ grayscale ให้เป็นภาพขาวดำก่อนอจากนั้นก็กลับภาพจากขาวเป็นดำดำเป็นขาว แล้วก็จะกระทำ and not and or x or อะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่าไปที่ตัวอย่างที่แล้วนะครับ ตัวอย่างที่สิบก๊อปบรรทัดที่หนึ่งถึงสิบสามมาก่อน แล้วก็แก้ไขบรรทัดที่หนึ่งก็เป็นตัวอย่างที่สิบเอ็ด underscore สอง สองห้าหกสี่แค่เป็น logic operation Logic Operation S มี S ด้วยแล้วก็จุด py นะครับ ส่วนแพ็กเกจที่จะเอามาเหมือนเดิมก่อนก็ได้นะครับ ก็ พี ซี วี สอง Matplotlib Library แล้วก็ NumPy นะครับ ต่อมา img g ใหญ่หนึ่ง img g ใหญ่สอง อันนี้เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น scr หนึ่ง จุด bmp แล้วก็ scr สอง จุด bmp เดี๋ยวจะใส่ภาพไว้ให้นะครับ เป็นภาพ grayscale ถัดมาเราก็ เอามาแกะ shape เพื่อดู row column นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เราอาจจะโชว์ ครับ โชว์ภาพ โชว์ image ไปเลย ต้นฉบับเนี่ยนะครับ ก็เช่นเดิมนะครับก็ใช้วิธี ไปก๊อปมาจากตัวอย่างที่แล้ว เอามาสองชุดพอ มาสองชุดนะครับ เอ๊ะอย่าลืมเคาะ ว่างๆแล้วก็ plt จุด โชว์วงเล็บเปิดปิด ตรงนี้นะครับเนื่องจากเรามีภาพจะโชว์ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นก็จะเปลี่ยน ตรง subplot นี่เป็นสองแถวสี่คอลัมน์จะได้ภาพแปดภาพภาพที่หนึ่งก็คือ img G ใหญ่หนึ่ง แล้วก็ภาพที่สองก็จะเป็น img ครับ G ใหญ่สองเป็นภาพต้นฉบับ ครับแล้วหลังจากนี้เราก็จะเป็นกระบวนการที่สี่ processing อ่า processing ตรงนี้ก็จะมี not and or exclusive or อะไรนี่ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ช่องว่างไว้เยอะๆอ่า ต้องการโชว์แค่นี้ก่อนนะครับหลังจากดาวน์โหลดมา ไฟล์ทั้งคู่จะกองอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด ก็ ให้ไป Copy ไฟล์ทั้งคู่มาวางไว้ในโฟลเดอร์ย่อย dip images ในโฟลเดอร์ใหญ่ของเรา นะครับ อันนี้ หลังจากได้ไฟล์มาแล้ว เราก็เซฟ ไปก๊อปชื่อไฟล์จากบรรทัดที่หนึ่ง ครับ แล้วก็มาที่ Terminal Python เว้นวรรคแล้วก็วางชื่อไฟล์ exam ที่ สิบเอ็ด ลงไปขอ enter ขอ rename ก็แล้วกันนะครับ rename underscore สองสอง ห้าหกสี่ โอเค นะครับ อ่าได้มา Grayscale หนึ่ง Grayscale สอง นะครับ ก็จะไวหน่อยเนาะ ทีนี้ ขอเลื่อนมาที่การ process นะครับการ process ก็จะเริ่มจาก ง่ายๆก่อน นะครับ เราจะแปลงภาพที่ได้มาเนี่ย ให้เป็น black and white อันนี้จริงๆแล้วมันอยู่ในตัวอย่าง โน่นประมาณตัวอย่างห้านะครับ ตัวอย่างห้า ก็ลองไปดูตัวอย่างห้า ก็จะมี ที่บรรทัดสิบสี่ คำสั่ง threshold นะครับ ก็เอามาเพราะฉะนั้น ตรงนี้อาจจะเป็น สี่จุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ ก็แปลงจาก gray เป็น black white จะตั้งชื่อว่า img black white หนึ่ง แต่อย่าลืมมีมีตัว ret return ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็คอมมา อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น ซี วี สอง จุด threshold แล้วก็ img G ใหญ่หนึ่งแล้วก็จุดแบ่ง จุดแบ่งก็ เอา รู้สึกจะหนึ่งห้าเจ็ดนะครับ เป็นค่าที่เหมาะสม นี่เท่าเท่าที่ ทดสอบดูก่อนแล้วนะครับ อ่า ก็ทำนองเดียวกัน ภาพที่สอง ก็แปลงให้เป็น black white สอง ครับ img G ใหญ่สองจุดแบ่งก็หนึ่งห้าเจ็ดเท่ากัน นะครับ อ่า ตรงนี้แปลงเสร็จโชว์เลยอ่ะเพราะฉะนั้นก็ก๊อป ก๊อป พี แอล ที subplot เนี่ย มาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเราจะจะใช้วิธีว่าทำงานชิ้นหนึ่งโชว์ผลลัพธ์ชิ้นหนึ่งทำงานชิ้นหนึ่งโชว์ผลลัพธ์ชิ้นหนึ่งเราก็ใช้วิธี copy ครับ subplot เมื่อกี้การเป็นการกระทำเปลี่ยนจาก gray มาเป็น black black white นะครับ โอเคนะครับ เราก็ ก๊อปจากด้านบนมา plt subplot สอง สี่ ตรงนี้ก็เป็นภาพที่สาม ตรงนี้ก็ต้องเป็น img black white หนึ่ง แล้วก็ที่ title ก็เอาง่ายๆก็เป็น black white หนึ่ง อีก subplot หนึ่ง ก็เปลี่ยนเป็น สอง สี่ สี่ ครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็น img black white สอง และที่ title ก็เป็น black white สอง save มาที่ terminal ลองรันดู เราก็จะได้ภาพ black white นะครับมา ถัดไป ทำ not เอาภาพ black white หนึ่งกับ black white สองเนี่ยมาทำ not ทีนี้เพื่อประหยัด memory จะใช้ตัวแปรเดิมก็คือ img black white หนึ่ง แล้วก็ black white สอง ต่อมา not เนี่ยมันเป็นความสามารถของ OpenCV เราก็จะใช้ความสามารถนี้เลย โดยไม่ต้องทำด้วยมือนะครับ ก็ ซี วี สอง จุด bitwise แล้วก็มันจะขึ้นให้เยอะเลยนะครับ and not or xor อะไรพวกนี้นะครับ ตรงนัดที่นี้เราก็ bitwise แล้วก็ underscore not อ่าแล้วก็ เอาภาพต้นฉบับก็คือชื่อเดิมนั่นแหละ img black white หนึ่งมากระทำนะครับ ก็คุณจะพิมพ์หรือว่าจะใช้วิธีก๊อปก็ได้ ก็สำหรับภาพที่สอง ก็เปลี่ยนเป็น img black white สอง ซี วี สอง แล้วก็ bitwise not img black white สอง อ่า อันนี้การแสดงผลก็ใช้วิธีกรอบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด มา วางเพิ่มลงไป ก็จะเห็นว่าเราก็จะแก้เฉพาะตัวเลข subplot นับต่อไปเลยก็เป็นภาพที่ห้า ภาพที่หก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็น not Not black white หนึ่งกับ not black white สอง อ่ะ dot plot สองคอมมา สี่คอมมาห้า อ่าภาพเดิม แล้วก็เปลี่ยนตรง title เป็น not black white หนึ่ง จากนั้นก็บรรทัด สี่สิบเจ็ดก๊อปมาก็เปลี่ยน สองคอมมาสี่คอมมาภาพที่หก อ่า im show img black white สอง เหมือนเดิม แล้วก็มาเปลี่ยนตรง title เป็น not black white นะครับ อ่า save แล้วลองรันดู อ่าก็จะได้มาอีกสองภาพ ก็คือเอาภาพ black white เดิมเนี่ยมากลับ พื้นขาวกลายเป็นพื้นดำตัว วัตถุดำกลายเป็นวัตถุขาว นะครับ อ่ะ คราวนี้เรายังเหลืออะไรบ้าง not แล้ว ถัดไป นี้ สี่จุดสาม อ่า not แล้วก็ต้อง and สิเนาะ and ใช้วิธีเดิมนะครับ ก๊อปสี่สิบจนถึงสี่สิบเก้า ก๊อปสี่สิบจนถึงมาสี่สิบเก้ามาทำ and จริงๆแล้วการทำซ้ำซ้ำซ้ำกันแบบนี้นะครับเราสามารถแยกเขียนเป็นฟังก์ชันได้ เดี๋ยวคราวหน้าจะสอนเรื่องฟังก์ชันนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาก๊อปซ้ำก๊อปซ้ำก๊อปซ้ำเราสร้างฟังก์ชันแล้วก็ใช้งานเลย เอาจากบรรทัดสี่สิบถึงสี่สิบเก้าเราก๊อปมาแล้วก็วางเพื่อจะทำ and ครับ ก็จะเห็นว่า คราวนี้มันต้องเอาภาพสองภาพเนี่ยมากระทำ นะครับ เราก็จะลด ตรงนี้ก็เหลือแค่หนึ่งนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะกลายเป็นว่า เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่นะครับห้าสิบสองต้องตั้งตัวแปรใหม่ว่า img and ก็แล้วกัน img and ใช้ความสามารถของ ซี วี สอง bits ไว้ตรงนี้ก็เป็น and วงเล็บ เนื่องจากมันเป็น binary operation ต้องมีตัวถูกกระทำเนี่ยสองตัว ก็คือ img back white หนึ่งแล้วก็ back white สองเป็น argument ข้างใน นะครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยน subplot เป็นเท่าไหร่ละเป็นเจ็ด หกแล้วเนาะก็เจ็ด นี่ก็เปลี่ยนเป็น img and นี่ก็เปลี่ยนเป็นที่ title เปลี่ยนเป็น and อ่ะอันนี้ก๊อปมาเกิน อ่าได้ and แล้วนะครับ ตั้งตัวแปร img and แล้วก็เท่ากับแล้วก็ความสามารถของ OpenCV สอง แล้วก็ bits white and เอา img back white หนึ่งกับ img back white สอง มากระทำ แล้วก็ใส่ในภาพ img and แล้วก็โชว์ลองเซฟลองรันดูก็ได้ and มาเออรู้สึก O กับ X O ที่ไม่พอสงสัยจะต้องไปเปลี่ยนนะครับ ต้องเป็นสองแถวห้าคอลัมน์เห็นว่า and เนี่ยจะเห็นว่าภาพไหนที่เหมือนกันใช่ไหมหนึ่งกับหนึ่งเท่านั้นก็คือวัตถุชิ้นใหญ่ได้มาหนึ่งชิ้นส่วนวัตถุชิ้นเล็กเนี่ยภาพที่หนึ่งเนี่ยมันไป and กับศูนย์ภาพที่สองภาพที่หนึ่งเนี่ยศูนย์กับหนึ่งมันมัน and กันมันกลายเป็นศูนย์หมดเลยอ่ะโอเคต่อไปการกระทำถัดไป สี่จุดสี่ อันนี้ก็ต้องเป็น O ละมันก็จะคล้ายๆกับ สี่จุดสาม ก็ใช้วิธีก๊อป สี่จุดสาม มาตรงนี้ก็ต้องเป็น img O ทัดที่ห้าสิบเก้านะครับแล้วตรงนี้ก็ bit ซี วี สอง จุด bit white O แล้วก็ไส้ข้างในก็เป็นภาพหนึ่งภาพสองเหมือนเดิม ตรงนี้ก็เป็นสองวงเล็บสี่วงเล็บแปดอ้าวครบแล้วตรงนี้ก็เป็น img ตรง im show นี่ก็เปลี่ยนเป็น img O ที่ title ก็เปลี่ยนเป็น O นะครับแล้วเราก็เซฟแล้วลองรันดูก็จะเห็นว่า O เนี่ยมาเอาทั้งหมดเลยมารวมกันแต่ตรงไหนที่เหมือนกันคือวัตถุชิ้นใหญ่เนี่ยมันสองชิ้นเหมือนกันมันจะเลือกมาชิ้นเดียวอ่านะครับอ้าวคราวนี้มีปัญหาและเราเหลือ X O เหลือ X O อีกการกระทำหนึ่งแต่เนื้อที่ไม่พอดังนั้นดังนั้นคงจะต้องไปเปลี่ยน subplot เป็น สองคอมมาห้า นะครับก็ตามไปข้างบนเปลี่ยนจากสี่เป็นห้า สองคอมมาห้า หนึ่ง สองคอมมาห้า สอง สอง คอมมาห้า คอมมาสาม สองคอมมาห้า คอมมาสี่ สองคอมมาห้า คอมมาห้า สองคอมมาห้า แล้วก็คอมมาหก อ่า แล้วก็สองคอมมาห้า คอมมาเจ็ด แล้วก็สองคอมมาห้า แล้วก็ แปด นะครับ อ่ะเหลืออีกการกระทำหนึ่งก็ใช้วิธี Copy เลย อ่า การกระทำ X O เติม X ไปข้างหน้า ก็คือสิ่งไหนที่มันไม่เหมือนกัน นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น บรรทัดหกสิบหกถ้าแก้เป็น img X O เท่ากับ ซี วี สอง จุด bits ไว้ underscore X O นะครับมีมีคำสั่งสำเร็จรูปให้ใช้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็จะไม่ยาก อ่า argument ข้างในก็เป็น black white หนึ่ง black white สองเหมือนเดิม ต่อมาตรง subplot ก็แก้เป็น สอง ห้า เก้า แล้วก็ที่ imshow ก็เป็น img x ตัวใหญ่ แล้วก็ o แล้วก็สุดท้าย title ก็แก้เป็น X O อ่ะก็เซฟ นะครับแล้วก็ลองรันดู อ่ะคราวนี้เราก็จะได้มาครบละครบทุกการกระทำ ตรรกะ สองภาพแรกเป็น grayscale นะครับจริงๆแล้วคำสั่งของ OpenCV เนี่ยสามารถรองรับ grayscale และก็สีได้นะครับแต่ในที่นี้ เราแปลงจาก grayscale เป็น black white ก่อน black white หนึ่งกับ black white สอง นะครับ ต่อจากนั้นก็ ทำ not ทำ not ทั้ง black white หนึ่งแล้วก็ black white สองต่อจากนั้นเอา black white หนึ่งกับ black white สองนี่มา ทำ and มันก็จะได้ วัตถุชิ้นใหญ่ ทำ or จะได้มาครบเลยวัตถุชิ้นใหญ่ซ้ำกันก็เหลือตัวเดียวแล้วก็ X O R ก็เลือกตัวที่ไม่เหมือนที่ไม่เหมือนกันของ black white หนึ่ง black white สอง ตัวที่ไม่เหมือนกันก็คือ วัตถุชิ้นเล็กๆเนี่ย ส่วนวัตถุชิ้นใหญ่เหมือนกันมันก็จะกลายเป็นศูนย์ไป